สวัสดีค่ะ มีรถ eco car 5 ประตูสภาพสวยขับดีมากๆ ประหยัดน้ำมันมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ปลอดดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆ แค่เดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ Nissan march 1.2el เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 4,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรถ eco car 5 ประตูที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ประหยัดมากๆเลยนะคะ ผ่อนไม่เหนื่อยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ตัดกระด้ายแดงนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ประหยัดสุดๆ ขับดีสุดๆ แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ eco car 5 ประตูสภาพไปสวยนะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ สภาพสมบูรณ์นะคะ น่าใช้ค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ ขนของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ เบาะก็สามารถพับได้สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เบาะพับได้ด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ คนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไปนะคะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ค่ะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ